ตัวบาท STAR TOWN มาลีโซเยอร์คิงสวยมากตามกอรี่ทาวรู้อยู่สบู่ไทยตัวร้ายผู้บงการอยู่เบื้องหลังทุกอย่างมักจะโป๊กทีเอสเพื่อนเพื่อนเพื่อมาคุยขายฝันให้คนดูดีใจแต่ทำได้จริงหรือเปล่าไม่รู้หลุยทำไรไม่ได้เลือนขุนแผนอดัมเมื่อวันที่สามสิบเมษายนสองห้าหกแปดขุนพันอดัมแห่งแก๊งแพะได้ทำการเลือนซื้อเรื่องแก๊ง ดี เอ็ม จี ของตั้ม ก็ดีไม่บอก
มางั้นลงเลยมาลงเลยมาลงเลย
เนี่ย คนดูเห็นอันนี้ปะ เฮ้ยอะไรวะ
นะพอนะตั้งใจนะเว้ย กู
เห็นปะ
ก็เล่น
ผมจะอ่านให้ฟังอันนี้ฮาจริง ฮาจริงๆ
พี่เดชพี่เดชกับตาฝ่ายไป
เดี๋ยวผมเล่าให้อ่านให้คนดูฟังไอ้เหี้ย ผม
Hey, wake up.
ผมขำท้องแตกอ่ะไอ้เหี้ยใครแม่งทำไม่รู้เว้ย อะไรไอ้ตั้มบอกยังไงเนี่ย
เออ เออตัวนะ
จะไปช่วยไดมอนด์เฮดเล่น เล่นกับทีเป็นเอส เล่นเฉยๆอะ สล็อตเต็มไหมล่ะ
ไม่ไม่ไอหัวใจขวาขวาหลังก็ได้เนี่ย ขวาหลังก็ได้
Hey, wake up.
มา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 ไปไป หาปืนนี้หาปืนนี้
พี่ตาพี่อาร์ตบอกให้พี่ยืนยันเดี๋ยวพี่อาร์ตเดินงานให้ยืนยันอะไรวะ ยืนยันอะไรน้องอิทธิกร ไออาร์ตมันบอกน้องว่าอะไร เดี๋ยวสุดท้ายแม่ง ต้องเดี๋ยวแม่แม่ป้าป้าที่เป็นเอสก็เข้าใจกูผิดอีก
Hey, wake up.
กูเล่นได้ทั้งสองแก๊งอ่ะให้กูไปเล่นเป็นตัวฟรีตัวไหนก็ได้
มาไปเงียบเงียบเงียบปืนเงียบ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  หาปืนพูดแค่ปืนพอพูดแค่ปืนพอ เอาไปต่อไป ดันไปดันไปดิชนชนเลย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 
อ่ะคนดูอ่านนะ SMD Comeback ใช้การ์ดนี้เมื่อ SMD มีชัยเอาไว้ซ้ำเติมพวกแก๊งขี้แพ้ที่โดน SMD ตบและ แสดงพลังของบอสต๊อตที่หัวเมือง STAR TOWN ว่ากูกลับมาแล้วเอ้ยเอ้ย
เวลาหลุดไปไหนนะ
เฮ้ย มึงมึงกูกู อยากรู้มึงทำอะไรเดี๋ยวกูอยากรู้ว่ามึงทำอะไร
Hey, wake up.
มานี่ดิ มา ซุยลุยมึง stream ไหมเนี่ย กูว่าแล้ว
ดึงมาดึงมาดึงมา
อ่ะ
เอาเลยเอาเลย
อืม
เอ้ยดึงกลับมาดึงกลับมาใครหลุดไหนเฮียรันมึงกลับมาดิ
โอ้โห
กลับมาโซนกลับมาโซน
หลุยมือปืน
เอ้ยมาขวาดิขวาดิขวาขวามาเติมขวาเติมขวาเติมขวาปืนนี้เอาเล่นปืนนี้
อ่ะ มึงเล่นไปแต่กูอ่านให้ให้มึงฟังเองไงหลุย อ่ะต่อไปอันนี้ไม่น่าฮา อันนี้อ่านแล้วไม่ดีอันนี้ดูตัวนี้
เฮ้ยมึงอย่าโชว์วอลดิฟัง
ยังลีดีฟโคราชล่างตัดอ้อย
ค่อยๆค่อย
มาลีฟอร์มเป็นแรปเปอร์ ยู เค แต่เป็นหนุ่มโคราชคนดูมองกันว่าเหมือนโจรไม่ก็คนตัดอ้อยแอบมา stream เกมฮิปโป มึงดูมันเป็นเนี่ย
มามา รู้แค่เสียงปืน
มึงดูดิ
ประเด็นปืนอยู่ไหนนะ
ไอ้เหี้ย
โอเค
อะไรอ่ะ
ไอเจมามาหาปืนมา
อ่ะไอ้เหี้ยนี่มึงสรรหาทำชิบหายอ่ะ อ่ะและอันนี้อีก
นี่ไปชุบเพื่อนได้ปะยิงให้
สามตัวบาท STAR TOWN มาลีโซเยอร์คิงสวยมากตั้มกอรี่ทาวรู้อยู่สบู่ไทย ตั้ม ตั้มโซเยสเอางี้ พันได้ไรบ้าง สามพี่น้องหัวจอมหัวหมอคุมเมือง STAR TOWN อยู่เบื้องหลังโดยมีสองตัวบาทเล่นในเมืองคอยทะเลาะกันให้คนดูตีกันเองและจะมีอีกหนึ่งตัวบาทคอยสั่งการ บางเรื่องและคอยเบรก story เฮ้ wake up เท่ากับรู้มือ ไอ้เหี้ย อ่ะเดี๋ยวอันต่อไป มันทำไม่โอ้โหกูขำชิบหายอ่ะ กูอ่านแค่ไปอันสองอันนะ นักขายฝันแห่ง STAR TOWN ตัวร้ายผู้บงการอยู่เบื้องหลังทุกอย่างมักจะโป๊กทีเอสเพื่อน เพื่อนเพื่อมาคุยขายฝันให้คนดูดีใจแต่ทำได้จริงหรือเปล่าไม่รู้ส่วนมากไม่ได้ฮ่าฮ่าและมีคำและมักมีคำพูดหล่อๆไว้หลอกประชาชน เสมอแต่คนดูเก่าๆรู้มือ ไอ้เหี้ย นิกะแหวนแก๊งนกหลายหัว จะมาอยู่กับพี่ต๊อด ไอเฟกหนูน้อยมหัศจรรย์นัก อะไรนักแบกวงไฟที่ที่แจ้งเกิดจาก เอ เอ็ม ดี แต่ปัจจุบันแหวนแก๊งไปเรื่อยปากบอกรัก เอ็ม ดี แต่ การกระทำสวนทางมุ่งหา ดี เอ็ม จี
โหดแก๊งแก๊งโหดเจ๊
ตะลุยกันชนะอ่ะ
ไอ้ตัวร้าย STAR TOWN
อ่า อ่ามันเอาลงอีกแล้วเว้ยมันเอาลงอีกแล้วเว้ย วงการวงการฟักเอ็ม รูปยิ้มตัวตลกหน้ากากรวมตัวเด่นฟักเอ็ม
มึงมึงเล่น
รัก โลภโกรธเลียวงการฟักเอ็มเฟกเอ็มที่จับกันมือเป็นพันธมิตรกันโกรธกันเลียกันหักหลังกันและขายกันเองเรื่องปกติ
เอา
เมื่อมีผลประโยชน์จะกลับไปดีกันคนดูกลายเป็นหมาหลายรอบแล้ว เออ อ่ะดูอันนี้อะไรคิงไม่ใช่ ไม่ใช่เพื่อน ไปเรื่อย เนี่ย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  ซุนสุนชวนอะไรอ่ะสุน ชุนชวนชุนอะไรซุนชวน ซุนชวนซุนตั้มคาร์บอนเฮด <laughs> คาร์บอนเฮด นักปิ้งไก่แห่งก๊กนักปิ้งไก่แห่งก๊ก ดี เอ็ม จี อย่าฉีกเสื้อข้าจักรพรรดิแห่งก๊ก ดี เอ็ม จี สืบทอดตำแหน่งจากขุนเกตหมอเกตโดนกระโดนกระทืบซ้ำแล้วซ้ำเล่าก็ยังยืนอยู่ได้เสมอ แม้กระทั่งเสื้อขาด พร้อมทวงตำแหน่งโนหนึ่งในประเทศสตาร์ตลอดเวลาชนะเอาเวลาไปขัดคอ <laughs> ชนะเอาเวลาไปขัดคอด้วยดำปืนเลย ไอ้เหี้ย ใครมันทำวะ นี่ครับ หมึกแน่พระเอก STAR TOWN เอาไปคนละนัดพอนอนๆมือหนึ่ง มือปืนโนหนึ่ง STAR TOWN ระดับ top fuck เอ็มยังแม่นมากฉายาพระเอกได้มาจากการที่ชอบทำตัวเป็นคนดีหลังกล้องจบ story หน้าสภาแต่จริงๆแน่ไม่อยากจบอยากได้รางวัลนักแสดงดีเด่นบทพระเอกต้องเท่านั้นใครมาแย่งกูตี เย็ดแม่ ใครเนี่ย บัตไลท์คอเสียงผมลั่นไหมครับพี่ๆตัวลั่นฟอร์มเสียงดังสมัยก่อนเลื้อน roleplay เต็มระบบตอนนี้เริ่มมีแสงเพราะ แม่ เพราะแม่ป้าเลยมี power มากขึ้นปีนเกลียวทุกคนไม่สนอายุแถมชอบด่าเหมือนเด็กน้อย โอ้ ไอ้เหี้ย คนในดีสมาลีสวยมากเขาทำ นะครับอยากเคมมั่วเคมมั่วอะไรวะ โดนัทสุพรรณแอดมินโนหนึ่ง เก็ตเพื่อนเล่นเกม พีโป้ครับพี่แลกนาล็อกครับพี่ แต่ทักหาหลังไหมครับพี่ยูเยี่ยงหวังเจี๊ยบ จดทุกอย่างจดทุกอย่างแล้วครับพี่คิง แอดมินโนหนึ่งที่ทำงานได้ดีมากไม่ดูเฮียอะไรอะไรอะไรในเมืองเลยฮะเวลาประชุมเวลามีประชุมก็ฟอร์มจดไว้จดลม <laughs> ก็ฟอร์มจดไว้จดลมเน้นเที่ยวกับเล่นเกมอื่นทำทุกอย่างยกเว้นดูแลเซิร์ฟ <laughs> ใครแม่งทำไว้สัตว์
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเดี๋ยวกลับมา
อะไรเนี่ยสตาร์อะไรอ่ะ STAR TOWN เอซีซั่นสาม by ของเบ้งซุยคิงโอดินทาว ซีซั่นสามไงหนูไม่คุ้นหูเลยเหรอ ซีซั่นสามไงหนูไม่คุ้นหูเลยเหรอไอ้เหี้ยใครมันทำวะเนี่ยเมืองโนหนึ่งกำลังเปิดใหม่เป็นซีซั่นสามไม่จากซุยคิงให้คำพูดเยอะแถม แถมโดนัทสุพรรณไม่ใช่สุราษฎร์มัวแต่จดลมแต่ไม่ยอมพัฒนาเมืองปล่อยโสกันไปแต่เปิดกาชาตลอดนะ ไอ้นี่เป็นชายไอ้นี่ไม่รู้มั่วนะ หลุยทำไรไม่ได้เลื้อนขุนแผนอดัมเมื่อวันที่สามสิบเมษายนสองห้าหกแปดขุนพันอดัมแห่งแก๊งแพะได้ทำการเลื้อนซื้อเรื่องแก๊ง ดี เอ็ม จี ของตั้มเสื้อขาดแบบโง่ๆเหมือนสี่คิง ซุยคิง STAR TOWN โดจดไว้จดไว้นะจดไว้ นักขายฝันที่ทำยอดได้ถล่มทลายที่สุดในประเทศ ด้วยยอดขายดีเด่นคือเวลาประชุมมักจะคอย จะคอยถามความเห็นแล้วให้ลูกน้องจดไว้ <laughs> จดไว้เป็นพิธีเปิดไมค์ดังๆคนฟังจะได้ยินชัดๆแต่ไม่ยอมทำหลังประชุมเสร็จทุกอย่างเหมือนเดิม <laughs> ไอ้เหี้ย อะไรเนี่ย ปั่นชิบหายไอ้เหี้ย ก็ถูกใจหน่อยดิน้อง ไม่กล้าเปิด donate กูว่า เจ้าเจ้าอวินจูหลุยทีเอสขุนพลใหญ่ข้างกายเหล่าตะ เลิกคุยทีเอสแล้วนะใครทำท่านเหล่าตะค่ะ หนึ่งหนึ่งหนึ่งในห้าขุนพลใหญ่จูหลุยเป็นน้องรักสุดเพราะยอมตายโดนใบแดงเพื่อเหล่าตาได้เสมอ พร้อม snipe สิบแปดจอและคูทีเอสเพื่อให้ชนะ ไม่ยอมให้เหล่าตาเสียหน้าเด็ดขาด เหี้ย อะไรเนี่ยการระดับพิเศษรวบรวมดาวเด่นเลือนเหล่าคนนี้มักจะโดน เอฟ ซี ฝั่งตรงข้ามลำเต็มลมอย่าง โอ ซี บางทีก็โดนสตรีมเมอร์แขวนออฟสตรีมแต่เขารู้จิตใจแข็งหน้าด้านและไม่สะเทือน หลิวเป้ยเหล่าตาฮ่องเต้แห่งก๊กทัวลุงลี ข้ายังไม่ได้นอนเลยเหล่าทหารคนดู เหล่าตาองค์จักรพรรดิแห่งทัวลุงลีความสำเร็จในการอะไรเนี่ย เพราะติดขายฝันจาก ขงเบ้งซุยคิงที่ปรึกษาคู่กาย จูกัดเหลียงขงเบ้งซุยคิงแห่ง จกกก ซุยคิงกุนซือใหญ่แห่งจกกก STAR TOWN เป็นผู้วางแผนและออกกฎทุกอย่าง ทุกดราม่าเวลามีใครทะเลาะกันหนักๆมักจะมีถูกมักจะถูกซุยคิงที่หยุดไว้ในการโป๊กทีเอสแบบตึงๆมี roadmap นับนับ นับร้อยแต่ทำไม่เคยได้เก่งเรื่องหลอกลวงขายฝันทหารคนดูไปวันๆไอ้เหี้ย ใครมันทำอ่ะผมไม่อยากรู้นะ
มามามา ไม่มันล้มเยอะมันล้ม เยอะมันล้มเยอะ
Hey, wake up.
ใครมันโปกอะไรวะ
ไปล้มหนึ่ง ตีอีกตีอีก
อ่ะ เสียงรอบข้างชาวเมือง STAR TOWN กาชากาชา
Wake up.
สคริปต์กากช่างมันก่อนใช้การ์ดนี้ส่งให้ถึงผู้ดูแลเซิร์ฟให้ช่วยฟังเสียงคนในเมืองบ้างตอนนี้สคริปต์เล่นไม่ไหวแล้วเหมือนยอดมนุษย์เล่นกับ
เล่นมาเล่นซ้ายซ้ายมาเล่นซ้าย
เล่นกันแก้ไวๆเถอะกาชา
ซ้ายซ้ายมาเล่น
โอ้ไปเรื่อยอุ้ย ไอ้เหี้ย อุ้ยไอ้เหี้ยนี่หนักกว่าทุกการ์ดเลย เปรี้ยวไดมอนด์เลือน
มากลับมากลับมา
มะนาวหน่อยไหม
กลับมามีขนาดใจเย็น
ใครมันทำอ่ะ
โอเค
ตั้มเสื้อขาดคอคาร์บอนสตรีมเมอร์ผู้มีความสามารถในการกลิ่นเปรี้ยวทะลุจอ
ไปแยกขวา กลับมา
คนดูได้เวลาใครเปิดดูจะได้กลิ่นเปรี้ยวแต่จมูกเสมอเลยได้รับฉายาแบบนั้นอาบน้ำบวกขัดคอบ้างนะตั้ม ใครมันทำวะ
มาเล่นด้านซ้ายมาด้านซ้ายมา ทางซ้ายมาได้ปะ เฮ้ยกลางซ้าย
หนึ่ง
ค่อยๆเก็บเก็บไหวเลย
โชว์ปืนเป๊ปซี่สองสูบบุหรี่
อย่าไปตลกอย่าไปตลก
เอ้ย หนึ่ง
อย่าไปตลก
โชว์ปืนโชว์ปืนแป๊บ
เฮ้ยพี่เขาว่าว่าเราหน่อยใจเย็น
สองสูบบุหรี่แป๊บสามร้องไห้แป๊บสี่ขำแป๊บห้าเสื้อขาดหก
ขวามาได้ปะ
เสื้อขาดแป๊บ
มาดันมา
หกหลับแป๊บเจ็ดโชว์ตูดแป๊บแปดโชว์เงินแป๊บเก้าอ้วกแตกแป๊บ
มาดัน ค่อยๆได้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 
ไอ้เหี้ย
ดันมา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 ไปด้านขวามาด้านขวามาด้านขวามา ด้านขวามาด้านขวามา
สายร้องลาดกระบังนักร้องโนหนึ่งแห่งโลก FiveM ชอบกินท่อมและอินเกมขั้นสุดเวลาสู้ใครไม่ได้จะหาข้ออ้างเช่นอีกฝั่งเล่นโปรเซิร์ฟ lag เน็ตกากคนในแก๊งโง่เป็นต้นเวลาเสียงดังมากจะโดนคนเคาะประตูไม่ก็ตัดเน็ต ขับ chopper แป๊บ อุ้ยอันนี้ฮา อันนี้ฮา เปียกกี้คอคาร์บอนน็อตหลุดอุ้ยมีรูปน็อตด้วย โดนต่อยเข้าเบ้าตาวันสงกรานต์ ตัวเลื้อนตัวเลื้อนทั้งวงการ FiveM และโลกออนไลน์พยายามจะ drift แบบแรปเปอร์แต่คอยังเป็นคาร์บอนอยู่ขัดบ้างมีความเลื้อนระดับร้อยดาว มันคิดว่าตัวเองหล่อจีบสาวไปเรื่อยเมาแล้วอ้วกแต่โดนได้แบบอาจารย์ไอ้เหี้ย ใครวะ เดี๋ยว ดี เอ็ม จี เอาเห็นเอาไปทำตามอีกเออเอาไปทำเลยตลกตลกน้องซีเรียส อะไรวะเนี่ย <laughs> พี่ชายใหญ่วงการไอทีรุ่นใหญ่เปาไอแฮปผู้สนับผู้รุ่นเก่าวงการ FiveM ผู้สนับสนุนรายใหญ่สตรีมเมอร์ถ้าผู้หญิงได้สปอนได้ทันทีแต่ถ้าผู้ชายรอก่อนได้น้องเป็นพี่ชายตาตุนตวงที่มีมีพี่เปามีผมมีผมต้องมีพี่เปาสองพี่น้องนักล่าสาวแห่ง STAR TOWN โอ้โห โอ้โห อะไรเนี่ย เอ็กโซลี
มายังครับเบบี
รีแมม การส่วนแขนต่างตาตรงตวงเมื่อรวมได้ห้าจะ ห้าใบจะแสดงพลังทัวลุงลีขั้นสุดสูงสุด การ์ดส่วนส่วนล่างขวาของตาตุงอะไรอะตาตุนตวงเมื่อรวมได้ห้าใบ จะแสดงพลังทัวลุงลีขั้นสูงสุด อะไรของมึงเนี่ยไอ้เหี้ย ห้าใบบันพ่อมึงเนี่ย คิงคิงสวยมากรุ่นใหญ่หัวโล้นนักเจรจาพูดแห่งโลกออนไลน์มันใช้คำพูดหวานล้อมให้ตัวเองดูดีเพื่อกอบให้คำพูดใน TikTok ไอ้เหี้ยมันปั่นจริงนะ ผมหลุดอ่ะ มันเอาผมหลุด แต่อันไหนฮาสุด เนี่ยผมฮาไอ้เหี้ยนี่สุดละ ยังรีดีฟโคราชล่างตัดอ้อยเนี่ยมึงทำได้ยังไงเนี่ยกูไม่ได้ดีฟเหี้ย กูอายมึงลบอันนี้ออกเถอะ ดีฟบ้านพ่อมึงจะเต้นอย่างนี้ไอ้เหี้ย
เราแป๊บ มากูเพิ่ง
ไม่มันบอกผมไปดิฟผมงงว่าผมดิฟมันตรงไหน ผมดิฟตรงไหนนี่ ไอ้นี่สมัยผมเล่นฟรีไอ้เกมไม่รู้ว่าเกมอะไรเกมยิงปืนอะวอซีหรือเปล่าอะมาบอกกูเป็นสายดิฟดิฟบ้านพ่อมึงเนี่ยแต่งแบบนี้
ที่เดิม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 
เฟซไหนหรอมันอยู่ในกลุ่มครับนี่อยู่ในกลุ่มครับ
ที่อยู่ไหน
เครดิตในดิสมารีว่ะ
ไม่เอา
ลงเมื่อหนึ่งสัปดาห์ที่แล้ว
ไม่ รู้ป่ะ
ใครมันเอาไปลงวะไอ้เหี้ย
เอา ไม่ต้องเอาออกไปชูซ้ายขวา
อันนี้ก็หา
ไปตรงเป็น
โดนัทสุพรรณเนี่ย
มึงเอามาชุบขวา
แอดมินโนหนึ่ง
อย่าเล่น
อยู่เยี่ยงหวานเจี๊ยบจดทุกอย่างแล้วครับพี่คิงแอดมินโนหนึ่งที่ทำได้ดีได้ดีมากไม่ไม่ไม่ดูเฮียอะไรเมืองเลย
เอกอะไม่
เวลาประชุมก็ฟอร์มจดไว้จดจดลมเน้นเที่ยวกับเล่นเกมอื่นทำทุกอย่างยกเว้นเรื่องซื้อ
ไม่แต่เยอะตาม
วันนี้เล่นเลซิตี้ไหมครับเล่นครับเล่นเล่นครับเล่น
ไม่แล้วหัวใจได้ยินเสียงเองเองจากไหนมันมีคนมารีอ่ะ
เดี๋ยวเข้าไปครับ เดี๋ยวคุยกัน เฮียเฮียคิงกัน
Channel switched. Sound resumed.
ว่าไงครับเพื่อน เพื่อน เอา
User was moved out of your channel.
ไม่จ่ายเงินชื่อเกมก็ไม่พูดโอ้ยไม่ใช่ของแบบนี้รู้จักกัน เออ รู้จักกันเขาเปิดเกมเลซิตี้สำหรับไว้คนที่แบบว่าเออไม่ชอบเล่นเกมแบบ FiveM ไม่ชอบเล่นแบบเกมอื่นๆอยากเล่นแนวเกมรถอะไรอย่างนี้
ไปใหม่เลยแถวผ้าแบบ